สวัสดีค่ะ ลิซ่านะคะ
ลิซ่ามางานเค้าดาวน์ที่ไทยพร้อมกับเฟเดริกอาโนก็มาร่วมให้กำลังใจถึงหน้าเวที ด้านคนดูสงสัยว่าเป็นงานเค้าดาวน์ของเอกชนจัด แต่ทำไมนักการเมืองยืนฉ่ำนี่จะดันงานนี้ไประดับโลกจริงๆหรอ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ 139 บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ 4K Ultra HD จาก NF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก 4K เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินขักฟินแน่ปานมาเลยในสูเบิงพุละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Channel นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น 50,000 บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลยครับกราบสวัสดีคนใจจาริลี่ทุกคนครับผมนาย Channel จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับงานเทศกาลเค้าดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2025 Amazing Thailand Countdown 2025 ณไอคอนสยาม โดยมีการคาดการณ์ว่ามีผู้ชมร่วมงานนับแสนคน และกว่า 30 ล้านคนทั่วโลกผ่านการถ่ายทอดสดกว่า 20 ช่องชั้นนำทั้ง CNN BBC AP AFP กับการฉลอง 3 วัน 3 คืน ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยพลุหลักโลก ที่มีส่วนประกอบจากข้าวเหนียว พร้อมจุดยาวกว่า 1,400 เมตร มองเห็นได้ในรัศมี 5 กิโลเมตร สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า 62,000 ล้านบาท โดยการจัดงานในครั้งนี้ก็เนื่องจากว่าต้องการให้ประเทศไทยและไอคอนสยามคือ 1 ใน 5 สถานที่ระดับโลกที่นักท่องเที่ยวต้องการเข้ามาเค้าดาวน์ปีใหม่นั่นเอง และปีนี้นะครับมีความพิเศษก็คือ cnn นั้นมาปักรอชมการเค้าดาวน์ที่ไอคอนสยามแห่งนี้ พร้อมกับสัมภาษณ์ลิซ่าซึ่งเป็นแขกพิเศษในงานนี้อีกด้วย โดยรายละเอียดนั้นผมจะพูดให้ฟังต่อไป โดยในส่วนของเวที A นะครับก็จัดที่หน้าไอคอนสยามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับห้างเลยแน่นอนครับว่ามีทั้งส่วนที่ฟรีแล้วก็ส่วนที่ต้องร่วมสนุกเข้าไป เนื่องจากว่าเป็นการร่วมงานระหว่างทางภาครัฐและก็ภาคเอกชน ซึ่งก็ต้องมีโฆษณาจากทางแบรนด์ก็เลยมีเป็นระยะระยะ สร้างความสุขสนุกสนานให้กันทั้งคืน ก่อนที่จะเปิดเข้าสู่โชว์ของลิซ่าในช่วงเวลาประมาณ 23:20 น.ไปจนถึง 23:50 น.หรือทำการแสดงประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงนับถอยหลังเค้าดาวเฉลิมฉลองปีใหม่ก็มีทั้งนักการเมืองและผู้บริหารร่วมนับถอยหลังในครั้งนี้ในช่วงเวลาตรงนี้เองนะครับก็มีดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะดูงานประเภทนี้ซึ่งผู้ชมสายดนตรีและก็ดูเทศกาลต่างๆมาจากทั่วโลกนะครับมองว่าถ้าจะดันงานนี้ไประดับโลกจริงๆการเมืองไม่ควรที่จะมายืนอยู่บนเวทีร่วมกับศิลปินหรือว่าคนอื่นๆอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็เคยนึกถึงคำพูดที่นายกอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารชินวัตรเคยพูดเอาไว้ว่างานนี้เป็นงานเอกชนจัดก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราดูจากข้อมูลจริงๆเราจะเห็นว่างานนี้ภาครัฐร่วมมือกับเอกชนโดยททท.กับกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรเจ้าของไอคอนสยามนั่นเองที่ร่วมกันจัดงาน Amazing Thailand Countdown มาตั้งแต่ปี 2019 จริงๆ โปรเจกต์นี้นะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Amazing Thailand Countdown แต่พอไอคอนสยามเปิดก็เลยร่วมทำกันกับเอกชน จริงๆก็มีหลายเอกชนหลายหน่วยงานแหละ ภายใต้การร่วมมือของททท โดยใช้โปรเจกต์ว่า Amazing Thailand Countdown แต่ปีนี้ที่ไอคอนสยามนะดัง แล้วก็มีประเด็นนี้เกิดขึ้น เพราะว่าการมาของลิซ่านั่นเองนะครับส่วนเหตุผลจริงๆ หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องเกาะกระแสน้องดัง ไม่ต้องไปโหนกระแสหรืออะไร แต่จริงๆนะครับผมจะพูดข้อเท็จจริงให้ฟังว่า Amazing Thailand Countdown นะครับเป็นภาครัฐร่วมมือกันกับเอกชน ที่ต้องการให้ไทยนั้นเป็นหนึ่งใน 5 จุดหมายปลายทางของการเฉลิมฉลองปีใหม่ และในแต่ละปีก็มีพิธีร่วมนับถอยหลังแบบนี้อยู่ตลอด แต่ในปีนี้มีการพูดถึงมากขึ้น เพราะว่าลิซ่ามา และมีประเด็นที่นักข่าวนั้นไปถามนายกเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมา ก่อนที่ท่านนั้นจะเข้าประชุมครม.โดยนายกบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้ประสานแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางภาครัฐบาล แต่ทว่าการเชิญในครั้งนี้เป็นภาคเอกชนเชิญมาแบบ 100% และข่าวเองก็นำเสนอกันทุกสำนัก บอกว่าการมาในครั้งนี้ของลิซ่านั้นเป็นภาคเอกชนเชิญมา คนก็เลยจำไว้ในมุมนั้น ทีนี้ก็เลยมีคนมองว่า อ้าว ถ้าเป็นเอกชนจัดจริงๆ ทำไมนักการเมืองถึงอยู่บนเวทีตอนเค้าดาวน์ซึ่งก็อย่างที่ผมพูดให้ฟังนะครับว่างานนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างเอกชนและก็รัฐบาล โดยเอกชนนั้นเชิญมาจริง แต่ว่ารัฐบาลนั้นมีหน้าที่ support งาน ไม่ว่าจะเป็นอำนวยความสะดวก งบจัด หรือการจราจรต่างๆ ก็ร่วมกันทำเป็นสัดเป็นส่วน อันนี้คือแค่เล่าให้ฟัง เพราะว่าในโปสเตอร์นะครับก็มีททท Amazing Thailand อยู่ในโปสเตอร์นี้แล้วก็มีผู้สนับสนุนอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น K-Bank หรือว่า Dentiste ตัดมาที่โชว์ของลิซ่านะครับลิซ่าโชว์ในค่ำคืนนี้เธอมาแบบสวยมาก แล้วก็มีการพูดถึงจาก cnn ด้วย และ cnn เข้ามา support ผมใช้คำว่า support เลยนะครับ เพราะว่า cnn นั้นเข้ามาอธิบายพูดถึงงานของเธอในปี 2025 ผ่านสื่อ cnn เลย นี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นวงการ K-POP นะครับขึ้น cnn เป็นการ interview แบบไลฟ์สด interview เลย สัมภาษณ์สดๆกันไปเลย ปกติเราก็จะเห็นแต่สื่อสายบันเทิงที่เป็นใหญ่ๆระดับโลกเข้ามาสัมภาษณ์แต่อันนี้สื่อสายข่าวเข้ามาสัมภาษณ์ก็โอ้ได้ซีนกันไปเต็มๆโอ้สุดๆ และที่ต้องชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะครับของไอคอนสยามในงานจัดในปีนี้ ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเฮ้ยระบบกล้องห่วย เสียงห่วยดูดเสียงออกหมดเลย ไม่มีเสียงข้างในเวทีเลย เสียงผู้ชมกรี๊ดกัดกรี๊ดกัดวีดวัดวีดวัด scream แบบโอ้ไม่มีเลยดูดออกเกลี้ยง แต่มันมีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ late งานนี้ไม่ได้มีการ late นะครับลิซ่าเปิดคำแรกมาขึ้นเวทีโบ๊ะบะเลยเข้า intro ของเธอแบบโอ้ลิซ่าไฟมืดดับปุ้ม What's up Bangkok
What's up, Bangkok?
นี่ถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง เป็นคำยอดฮิตของเธอตอนที่แสดงคอนเสิร์ตในต่างประเทศ ซึ่งวันนี้เธอก็เปิดคำนี้ในบ้านของเธอเอง พร้อมกับเปิดการแสดงด้วยเพลงลลิสาซึ่งเป็นเพลงแรกในอัลบั้มเดี่ยวของเธอในอัลบั้มที่ชื่อว่าลลิสา จบเพลงแรกนะครับและลิซ่าต่อด้วยเพลง Money เลยระเบิดพลังใส่เวทีเต็มที่พร้อมด้วยช่วงท้ายทิ้งเวลาให้กับเบรกแดนซ์จากทีมแดนเซอร์ของเธอเนี่ยโชว์ศักยภาพกันเต็มที่เลยไหนๆก็ cnn มาแล้วอะไรมาแล้วผู้สื่อข่าวมาแล้วสำนักข่าวมาเพียบแล้วออนไลน์กันยกใหญ่เลยเอาเวทีเอา stage นี้ไปเลยไปประดิษฐ์ประดอยกันเอาเองจริงๆผมมองว่าตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าเวลาโชว์ของลิซ่านั้นไม่ได้เยอะมากแต่เธอก็สละเวลาของเธอนั้นให้กับทีมเบรกแดนซ์ให้ได้ airtime ไปเต็มๆโดยที่ลิซ่านั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยเธอไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนชุดหรือว่าอะไรนะครับแต่เธอให้ airtime กับทีมแดนเซอร์จริงๆลิซ่าทักทายด้วยแฟนๆเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีค่ะพร้อมกับพูดแบบเสียงอ่อนๆเขินๆหน่อยๆว่าขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะคะลิซ่าลลิสามโนบาลค่ะ
ทั้งนี้ที่เธอขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในที่นี้เป็นงานเปิดเป็นสถานที่เปิดไม่ใช่งานแฟนคลับศิลปินก็มาเยอะแน่นอนครับว่าแฟนคลับของพวกเขาเหล่านั้นก็ตามมาให้กำลังใจมากด้วยเช่นกันบางคนก็อาจจะรู้จักลิซ่าแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเธอพร้อมกับการถ่ายทอดสดนี้เป็นไปแบบทั่วโลก worldwide ก็เลยเลือกที่จะแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการไม่ได้หวังอีโก้ว่าฉันน่ะคือลิซ่านะมีคนตามอินสตาแกรม100 ล้านกว่าคนนะไม่ต้องพูดเธอก็รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่มีลิซ่าเธอบอกว่าขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะลิซ่าและลิสามโนบาลค่ะ สวัสดีทำไมสู <laughs> เธอบอกว่าวันนี้คนมาดูเยอะมากเลยค่ะ
โหวันนี้คนมาดูเยอะมากๆเลย
และเธอนั้นก็สังเกตเห็นว่าบนไอคอนสยามนั้นชั้นบนน่ะมีคนดูเยอะมากเธอก็เลยถามว่าถ้าฝั่งนู้นเห็นหนูชัดไหมคะเธอก็พูดคนเดียวงึมงำงึมงำไปแล้วก็
มีอยู่ตรงชั้นบนอีกฝั่งนู้นเห็นหนูชัดไหมคะ อาจจะไม่ได้ยิน ชัด
เหมือนกับ reaction กับตัวเองเนาะแล้วก็คุยกับแม่ซื้อตัวเองว่าชัดเอาชัดนะคะ <laughs> โดยหลังจากนั้นนะครับก็มีการนำ reaction นี้นะครับมาโพสต์บนโซเชียลมีเดียโดยเป็นกลุ่มผู้ชมด้านบนเนี่ยนะครับถ้าเป็นแฟนคลับของลิซ่าเองแล้วก็เป็นแฟนคลับของคนอื่นก็เอามา reaction ว่าเฮ้ยลิซ่าใส่ใจนะลิซ่าทักทายพวกเราด้วยเขาดีใจจริงๆที่ลิซ่านั้นทักทายเพราะว่าพวกเขานั้นอยู่ตรงนี้มานานแล้วผ่านการแสดงศิลปินของท่านอื่นมาก็เยอะไม่มีใครทักทายด้านบนเลยพวกเขาก็เลยดีใจมากที่ลิซ่านั้นเป็นคนแรกที่ทักทายด้านบน
ดูเยอะมากๆเลย เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีอยู่ตรงชั้นบนอีก สบายดีไหมเอ่ย เสียงเบามาก สบายดีไหมคะเนี่ย สบาย กลับมา โอเคค่ะ ก็ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย
สบายดีไหมเอ่ยเสียงเบามากแม่ กลับมาไทยอีกแล้วนะคะหวังว่าทุกคนนั้นจะยังไม่เบื่อกันเนาะ
มาไทยอีกแล้ว หวังว่าทุกคนยังไม่เบื่อกันเนาะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาโชว์เค้าดาวน์ข้ามปี ซึ่งก็ไม่เคยเลย ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเค้าดาวน์ในปีนี้กับทุกๆคนในประเทศไทยด้วย ทีนี้หนูก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนิดหนึ่งค่ะ ด้วยบทเพลงต่อไป ซึ่งยังไม่เคยร้องเวอร์ชันนี้เลย ไม่รู้ว่าใครคุ้นเคยกับ Moonlit Floor Santa Baby Remix ไหมคะ
ไม่ทราบว่าใครคุ้นกับ Moonlit Floor Santa Baby Remix ไหมคะ
และทีนี้โอ้โห แฟนๆ ได้ยินบอกว่า Santa Baby Remix ก็กรี๊ดกันสนั่นเลยลิซ่าบอกว่าถึงแม้ว่าเทศกาลคริสต์มาสจะผ่านไปแล้วนะคะ แต่เธอนั้นก็อยากจะส่งความสุขต้อนรับปีใหม่ค่ะปอลอลิซ่ายิ้มสวยมากลิซ่ายิ้มเยอะมากเดนทิสเต้นี่ดีมากยิ้มสวยจริงๆ <laughs> พร้อมกันนี้นะครับ เธอก็ร้องเพลง Moonlit Floor เวอร์ชัน Santa Baby Remix เป็นครั้งแรกที่ไอคอนสยามแห่งนี้ ก่อนที่จะเข้า breakout ด้วย intro สับลงมาด้วย Rockstar เป็นเวอร์ชัน Victoria's Secret จ้าแม่จ๋าเดินสับโอเบบีบีโอเบตึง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 สับหน้าไอคอนสยาม สงสัยว่ากล้อง cameraman นั้นกับ switching จะไม่รู้มุมคือ pan หนีไปเลยจ้าไม่รู้ switching กันแบบใด หรือว่าโดนลิซ่าสับสวิตช์เองหรือเปล่าก็ไม่ทราบจาก close up เธออยู่ก็เป็นถ่ายบรรยากาศเวทีบ้างถ่ายครึ่งตัวบ้างถ่ายอะไรบ้าง งงไปหมดตั้งเหืองตั้งโดนสูกับบ่เคยผ่าน <laughs> คือมาผ่านไงเท่ไม่ไงพะไงเอ่ยท่อนไวรัลเจ้าสวิตกล้องหนีกระจุยกระจายเลย เสียดายแท่นคักไม่สูโอ้ยลิซ่าบอกว่า
รู้ว่าทุกคนชอบก็เลย <laughs> แอบหยิบ part นั้นมาเซอร์ไพรส์ที่เมืองไทยด้วยค่ะ
เธอรู้ว่าทุกคนชอบ part นี้มากก็เลยนำ part นี้จากเวที Victoria's Secret มาโชว์ให้ที่ไทยได้ดูกันป้าสูน้องตั้งใจค่ะ มันเป็นการเซอร์ไพรส์ที่มอบเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆจากหนูให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะ คือน้องตั้งใจมาก แล้วกล้องคือ คิดว่าไทยถ้ำบนดาวอังคารเละๆเทะๆป้าสูสีห้องให้ <laughs> น้องตั้งใจให้มุมที่เราเห็นกันนะใน Victoria's Secret ที่ถ่ายทำออกมาแบบสวยหรูอะให้เอามาให้คนไทยได้ดูเลยเป็นที่แรกเลย แต่กล้องก็วนเวอร์เบื่อหน่ายกับชีวิตเหลือเกิน pan หนีตลอดก่อนที่การแสดงของลิซ่าจะจบไปนะครับท่ามกลางความห่วงใยของเธอ เหมือนเธอจะรู้ว่ามีแฟนๆมารอเธอตั้งแต่เช้าเลย บางคนก็เป็นแฟนคลับจากต่างประเทศบินมา จองเวทีด้านหน้าเวทีตั้งแต่เช้าเลย แต่กว่างานจะเริ่มมาลิซ่าจะเล่นก็เกือบเที่ยงคืน และอากาศเมืองไทยแบบว่าร้อนแบบซ้อมตกนรกจริงๆ บางโซนก็อยู่ข้างเวที เป็นโซนบังคับอยู่ไกลมากมองเห็นแต่ด้านข้างลิซ่าก็เลย service แฟนๆให้ค่อนข้างบ่อย ก็เรียกได้ว่าได้ใจแฟนๆไปเต็มๆแถมในช่วงท้ายเองนะครับที่ลิซ่าต้องรีบวิ่งไปหน้าเวทีเนี่ยเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยจริงๆก็มีแฟนคลับตะโกนดังมากแบบดังเลยคนไทยตะโกนดังเลย หนูรักพี่ลิซ่า หนูขอถ่ายรูปน้ำแม่ได้บอหนูขอถ่ายรูปได้ด้วยไหมคะ มันเป็นเสียงในไซเรนอะจากคนนับแสนอยู่ตรงนั้น มันดังมาก และลิซ่าตอนวิ่งวิ่งไปแล้วได้ยินเสียงเนี้ยคือน้อง stun แล้วก็หยุดมองหาเสียงนั้นเลย ก่อนที่เธอจะตอบกับเสียงนั้นไปว่าขอบคุณค่ะ คือมันเป็นพลังงานที่ดีมากนะครับจากแฟนคลับส่งไปให้กับเธอ แล้วก็เธอนั้นส่งมาให้กับแฟนคลับ มันเป็นพลังงานที่ชิ่งกันไปชิ่งกันมาดีมาก ก่อนที่จะจบโชว์มินิคอนเสิร์ตของเธอไป ก็ด้วยการเรียกแดนเซอร์เนี่ยมาถ่ายรูปในฉากสุดท้าย ก่อนที่จะร่วมเค้าดาวน์กับบรรดาผู้บริหารที่มีกลุ่มสยามพิวัตรรวมถึงเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP และก็ Magnolia Quality Development โดยเฉพาะในกลุ่ม CPO นะครับลิซ่านั้นก็ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ True ID True X และก็ True Money ด้วย โดยเธอนั้นสนิทกับคุณมาริสาเจรวนนท์ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเชฟแคสที่วันนี้ก็ได้ขึ้นเวทีด้วย ผมคิดว่าลิซ่าน่าจะมางานนี้ด้วย power ของ CP เพราะปกตินะครับศิลปินระดับโลกส่วนมากถ้าเป็นงานปีใหม่ พวกเขานั้นจะไม่ค่อยรับ แต่ว่าจะอยู่กับครอบครัวหรือว่าเลือกที่จะพักผ่อนแทน เนื่องจากว่าทำงานมาทั้งปีแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับทีมงานของลิซ่าเองไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์หรือว่าผู้จัดการหรือว่าในส่วนอื่นๆ ผมก็เชื่อว่าพวกเขานั้นก็อยากจะพักผ่อน เนื่องจากว่าทำงานมาแล้วทั้งปี ฉะนั้นผมว่าดีลนี้ CPO น่าจะมีส่วนอย่างมากจริงๆ เพราะว่าทางนายกเองบอกว่าเอกชนนั้นเป็นคนเชิญมา โดยจากลำดับการยืนนะครับในช่วงนับถอยหลังนะครับลิซ่ายืนตรงกลางระหว่างคุณภูมิธรรม ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี และก็มีคุณสุภกิจเจียรวนนท์ประธานเครือ CPO พร้อมกับคุณมาริสาเจียรวนนท์ซึ่งเป็นภรรยาคุณสุภกิจเจียรวนนท์โดยทั้งคู่นะครับทักทายกันแบบสนิทสนมก่อนที่จะสวมกอดกันแล้วลงเวทีไป แต่ใดๆชุดของลิซ่าวันนี้คือเลิศมากสุดแดงจริงๆ เป็นสุดที่เย็บปักถักร้อยแบบถีบจักกันตีนแตกเลยจริงๆชุดนี้สวยมากเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะครับส่วนหวานใจของลิซ่าที่หลายคนนั้นเฝ้าดูนะครับตอนนี้เป็นซุปตาท่านหนึ่งในไทยไปแล้ว อย่างคุณเฟเดริกอาโนก็ไปร่วมเชียร์ลิซ่าถึงขอบเวที คือดีมากอยู่หน้าเวทีขั้นสุดเคินสุดเขาก็ไม่ได้เลือกที่จะไปอยู่กับครอบครัวหรือว่าอะไรนะครับในเทศกาลเขามาที่ไทยแน่นอนว่ายืนอยู่หน้าเวทีแต่วางตัวค่อนข้างดีและก็สื่อ NN เอง หรือว่าสื่ออื่นๆที่เป็นสื่ออินเตอร์เขาก็ไม่ได้ถามถึงประเด็นนี้เลย เรียกว่ามืออาชีพกันจริงๆและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องราวของ cnn กับลิซ่านะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมนำมาแปลให้ฟังและพบกันคลิปหน้าครับ
แล้วก็ที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ